คำถามประกันสังคม Rewrite เราส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปี ฐานเงินสมทบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ได้บำนาญเดือนละ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทไปตลอดชีวิต อ่า เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ประกันสังคมนะครับที่ ทางคุณผู้ดูนะครับได้แชร์ประสบการณ์มา ซึ่งได้รับสดๆร้อนๆเลยนะ ได้รับเดือนแรกนะครับ เดือนที่สาม เดือนมีนาคมเนาะ ยี่สิบห้า มีนาคม หกหก นะครับ ปีนี้เองก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ กับเงินบำนาญที่จะได้รับ ที่ได้รับแล้วเนาะ ไม่ใช่ที่จะได้รับนะครับ ที่ได้รับไปแล้วนะครับ ก็หวังว่านะ ถ้าเกิดดูจากสติกเกอร์เนี่ยแสดงว่า happy นะครับ happy คือเราจะไม่ได้มองว่าเงินบำนาญ ตัวนี้นะครับ ตัวเลขตัวนี้จะมากหรือจะน้อย คือมากน้อยแต่ละคนไม่เท่ากันนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเงิน สามพัน ก็เยอะละ สามพันสี่ร้อย อย่างเงี้ยนะครับ ก็มองว่าเยอะแล้ว แต่บางท่านอาจจะมองว่ามันอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็แล้วแต่ แต่อันนี้ก็แสดงความยินดีกับ คนที่ได้รับบำนาญประกันสังคมณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะนั้นเรื่องบำนาญประกันสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมพูดบ่อยในหลายๆคลิปวิดีโอนะครับ ผมพยายามที่จะพูดเรื่องนี้แล้วก็แชร์เรื่องนี้นะครับ เพื่อให้คนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับ เพราะอย่าลืมว่าบำนาญประกันสังคมเนี่ยกว่า ทุกๆท่านจะได้รับเนี่ยมันต้องผ่านการส่งประกันสังคมมาแล้วนะครับ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อย่างน้อยๆสิบห้าปีนะครับ ต้องอยู่ในประกันสังคมไม่ว่าจะมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ก็ตามทีนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าพอเราส่งประกันสังคมนะครับ ในช่วงบั้นปลายประกันสังคมก็จะตอบแทนคุณนะครับ ด้วยเงินในส่วนของบำเหน็จก็ดีหรือเป็นบำนาญก็ดีแล้วแต่เงื่อนไขต่างๆที่ทุกท่านจะได้รับนะครับ แล้วก็บำนาญนี่แหละที่จะช่วย support นะครับ หรือดูแลคุณในยามที่แก่ชรานะครับ ในยามที่คุณไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำงานแล้ว หรือในยามที่ไม่มีใครจะจ้างคุณแล้วอะต้องยอมรับก่อนว่าพอเราแก่ลงนะครับ พอเราอายุมากขึ้นนะครับ ก็คง มีหลายบริษัทเลยนะที่เขาก็ไม่อยากจะจ้างหรอกนะครับ มีบริษัทน้อยมากที่อาจจะจ้างผู้สูงอายุนะครับ แต่โดยรวมแล้วแน่นอนมันอยู่ในวัยที่ เรียกว่าวัยที่พักผ่อนและเรียกว่าวางมือจาก การทำงานที่ตรากตรำมาตลอดนะครับ ตลอดหลายสิบปีแล้วนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่เรา จะได้เกษียณ นะครับอย่างมีความสุขคำว่าเกษียณมันไม่ได้หมายความถึงว่าคุณจะหยุดทำงานหรืออะไรนะเพราะบางคนมีงานอดิเรกที่เมื่อก่อนมันไม่สามารถทำได้อะนะครับด้วยเพราะเหตุใดล่ะด้วยเพราะหนึ่งเลย บางทีเราเลือกไม่ได้ที่จะทำงานอะไรนะครับมีงานอะไรก็ต้องทำไปก่อนเพื่อ support ชีวิต ของเรานะครับเขาเรียกว่าทำงานนะครับเพื่อเลี้ยงชีพ ส่วนงานอดิเรกเนี่ยมันทำเพื่อเลี้ยงจิตใจเพราะนั้นพอเกษียณแล้วหลายคนก็ทำงานอดิเรก อีกหลายคนนะครับก็อาจจะประกอบอาชีพธุรกิจ นะครับ ของตัวเองในช่วงบั้นปลาย นะครับเพราะว่าบางคนนะครับมันก็มีภาระหนี้สินที่ ต่อให้หยุดทำงานแล้วมันก็ไม่หยุดตามก็จำเป็นที่จะต้องดูแลนะครับทั้งตัวเขาเองหรือดูแลทั้งครอบครัวนะครับและขจัดภาระหนี้สินเพราะนั้นมันหยุดไม่ได้นะครับต่อให้งาน หยุดหรือถูกบังคับหยุดด้วยอายุแต่ตัวเขาไม่อาจที่จะหยุดได้เขาก็ต้องประกอบอาชีพเสริมด้านอื่นๆเพราะนั้นแน่นอนประกอบอาชีพเสริมมันก็จะมีในส่วนของเงินบำนาญประกันสังคมที่ support แล้วถ้าใคร นะถ้าอนาคตสามขอผ่านนะครับก็อาจจะขอเลือกเป็นบำบำเหน็จก็ได้นะเป็นเงินก้อนเลยแล้วเอาเงินก้อนนั้นไปต่อชีวิตอีกนะครับไปต่อธุรกิจ นะครับสร้างธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะมันก็แล้วแต่ การประกอบอาชีพนะครับหลังเกษียณนะเพราะว่าเกษียณมันไม่ได้หมายความถึงว่าคุณหยุดอยู่กับที่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างนั้นนะครับมันอาจจะหมายความว่าคุณทำอะไรบางอย่างเพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจใน ช่วงบั้นปลายของชีวิตนะครับอย่างผมเนี่ย ถ้าผมเกษียณเนี่ยมันก็ต้องมีงานที่ผมอยากที่จะทำใช่ไหมงานโมเดลต่างๆอยากจะเริ่มนะครับเรียกว่าต่อโมเดลนะครับ เอ่อเรียกว่าผลิตนะครับโมเดลบ้านอะไรอย่างเงี้ยอะไรเล่นๆนะครับที่มันมีความสุขกับเราที่ฮิวใจเราอะนะเพราะนั้นแต่ละคนก็คงจะเป็นเช่นนั้นนั่นเองนะแล้วก็ใครเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับมันอาจจะดู พูดไปเรื่อยนะครับก็ต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยอันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์จากทางบ้านที่แชร์มาแล้วก็ผมมองเห็นเลยว่าประสบการณ์ของทุกท่านมีค่าเสมอนะครับมันช่วย support นะครับคนที่อยู่คนที่อยู่รุ่นต่อต่อต่อไปอ่ะนะครับและผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอผมเนี่ย นะครับทุกคลิปวิดีโอมันจะ support คุณนะครับคนรุ่นต่อไปได้รับรู้รับทราบแล้วก็วางแผนทั้งในเรื่องของการเงินเองก็ดีนะครับ ไม่ได้เอาทั้งชีวิตไปพึ่งกับ เงินบำนาญประกันสังคมอย่างเดียวนะเราก็ต้องมีส่วนเสริมที่คอยเป็นตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเสริมนะเสริมเงินบำนาญนะครับให้เยอะขึ้นด้วยนะครับมันก็จะทำให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมเพราะเราแก่แล้วเนี่ยเราก็อยากกินของดีๆเนาะเราอยากที่จะไปในที่ที่เราอาจจะไม่อยากเอ่อเราที่ที่ที่เราไม่เคยไปเพราะว่าตอนทำงานอยู่เราอาจจะติดงานติดธุระจนไม่อาจที่จะไปได้แต่พอคราวนี้เราว่างงานแล้วนะครับว่างจากงานประจำแล้วแล้วก็เรียกว่าเกษียณอย่างเต็มที่ก็คงอยากที่จะทำงาน อยากที่จะไปเที่ยวเล็กๆน้อยๆไปดูนู่นดูนี่นะครับก็ลองดูนะใครอยากแชร์ประสบการณ์เหมือนท่านนี้นะครับก็แชร์มาได้เลยนะครับประสบการณ์ทุกท่านมีค่าเสมอนะครับมันหล่อเลี้ยงจิตใจทุกๆคนนะครับมันช่วย support ทุกๆคนนั่นเองนะครับฝากกันไว้นะครับโดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับสูตรแคร์เนี่ยจะเป็นการคำนวณโดยมีหลักสามตัวนะครับในการคำนวณนี่เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะหนึ่งอัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วยอันเนี้ยยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและบวกกับเงินสมทบส่วนเกินนะครับที่เกินมาหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเนี่ยนะเกินมากี่เดือนให้คูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับจะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อต้องครบ สิบสอง เดือนเท่านั้นไม่ครบปัดเศษลงแต่สูตรใหม่นะครับจะคิดเศษเดือนด้วยนะครับก็คือเอาเดือนคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เลยทีเดียวนะครับซึ่ง หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ก็มาจากสิบเอ่อมาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบสอง เดือนนั่นแหละนะครับเอามาหารเฉลี่ยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นะครับมันตัวเลขเดิมตัวเลขเดียวกันแค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วยนะครับบวกกันอ่านี่คือข้อดีของการปรับใหม่ตัวตัวที่สองจะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับอันนี้มีโปรแกรมให้นะเดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรมกับสองคือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ยสามตัวนี้มาคูณกันก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับเฉลี่ย point คืออะไรเอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณเทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะหารเลยนะ ห้าพันห้าร้อย หาร ห้าพัน เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง point นะครับแล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับเพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว